นั่งได้แล้วประธาน
ยังไงล่ะ
สวัสดีสักกัน
สวสวัสดีโทรทัศน์แน่นสวัสดีตู้เย็นแน่นอ้าว
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ครับผมั
ครับ
บ
วันนี้เฮาอยู่กับ
ช่อง
อยู่กับสองบักซี่แทด
ซ่อง
Channel นะครับผม
นั่นล่ะ
สวัสดีครับ ผมบัก
เฮ้ยเพิ่งไงเพิ่ง
เอาก้อนเอาเอาไหมเอาไหม
เดี๋ยววันนี้เฮาเฮามากินแบบกิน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 นะ
บอมกันเลยงานตัวสะก่อน
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเงยเสือกันวันนี้วันนี้เฮาเฮาเฮามากินยังครับพี่
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเขาเอิ้นว่าบักม่วงป่าพี่น้อง
อุ้ยขึ้นว่าใหญ่แท้น่ะ
เอามันอยู่ในป่าหึงเนาะ
โอ้นี่
ขนาดฤาษีอยู่ในป่าหึงก็ยังหนวดยาวเนาะ
อุ้ยเบิดเท่านั้นของเมืองปลานี่ปลาเหิงใหญ่
นั่นละ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยบักม่วงป่าไผ
ซิมซิมซิม
ไผบ่เคยเห็นเอามาจากในป่าได้อนี่
อืมวันนี้เราอยู่อยู่น้ำไผ่แน่ก่อนนี่
สวัสดีครับผมกิษณะพงเสือครับผม
สวัสดีครับ ผมบักดังเกาวครับ
หึคือว่าดังเก่า
อืมซื้อนี่ละ
อ่ะมาพี่น้องมามือนี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีครับผมบักซี่แทนนะครับผม
อุ้ยแก้วไหมผู้ใดเป็นผู้เห็ดไหม
บุ้ยมีหัวหั่นปลาพร้อม
มีหอดหัวปลาเข็ง
ปลานี่หมูพร้อมไปแข่งได้อีกปลานี่หมูเลยนี่
ปาดปาดปาดสามสี่ห้าปาด
ไอตอนมุนๆนี่ปลาสลามนี่นี่
กินอาหารไหนบ้างนะกินหัวปลามึงเลย
อืม
แจวมาจวดแท้พี่น้องเลย
กบลงไอ้นี่นั่นกล้องมันเลย เออซ้ำนะครับ
อ่ะเอายาวเลยยาวเลย
มาครับพี่น้อง
เปิดเปิดเปิด
ว่าหลายยายห่างพี่น้อง
คำแรกนะครับผมมอบให้อ้ายชายเพิ่นนะครับ กินก่อนนะครับ
อุ้ยเสียใจสูงความ
อันผู้มีอายุก่อนกิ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 นก่อนนะ
อาวุโสโอเคบ่
อาวุโส
<laughs> โอเค
อ่าพี่น้องมาแซ่บๆครับผมนี่เยี่ยมๆเลยพุ่นนะ
อุ้ย
เฮ้ยน้ำลายแตก
คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้อง
บูย
อุ้ยเสียงอัปโหดเถอะเว้ย
บูย
นั่งอยู่ผีนั่งน้ำลายแตก
อุ้ย
อืม
มันจะเสียบเถอะนะกินมันจะเสียบปานนี้บ่ตายหรอกเว้ยบุย
เอาเงา
คำที่สองมอบให้กอนอซื้อนี่ละเธอวะมาสั่นแห้งแต่ยังนี้
แอลกอฮอล์ลิซึมพี่น้องเอ้ย
โอ้ใกล้ๆเลยพี่น้องกำลังดูใกล้ๆใกล้ๆกิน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 หัวปลาให้บ้างเนี่ยกินนี่หัวปลาหัวปลา
มึงครับพี่น้อง อื้อย่อยซะซะบัน
ดึก
บู
อืม
กรอบ
บูยำยำมะม่วงมันเตะบอลพี่น้อง <laughs> ยังปูกปูกอยู่
มะม่วงปลามันกรอบ
อ๋ออุ้ยกินสมคู่มือดอก
มะม่วงปลามันกรอบอีหลีพี่น้อง
แม่นใส่เมื่อเรียกอ้ายเพิ่นไปเอามานะครับผมมือมือที่สองนี่คนละต้นต้นนี้ใหญ่กว่า
แม่น
อืม
ต้นนี้อยู่หึงเนี่ย
อืม
มาพี่น้องมาเยี่ยมๆเลย
อุ้ยพุ่นน่ะ
ไหนปักปักปักมา
โอ้
มะม่วงป้านี่ผู้ใดปลูกไว้วะพี่ฤาษีบ่ปลูก
พี่สี
อู้ย
อ่า
ผู้ใดบ้านเป็นผู้คนน้ำ
เทวดา
ได้บ่ล่ะ
อืม
โอ้
เอาย่องเจ้าเจ้าของส่งมา
โอ้ยฮอดฮอดฮอดที่ข่อยแล้วบ่ข่อย
พี่ได้เจ้า
อืม
ถ่ายเลย
อาวุโสหน่อยสุด
แห้งกินแล้วเนาะอุ้ยอุ้ยเป็นตาเสียบมือเลี้ยงมันบายขี้นะครับผม <laughs> น้องขมิ้นไก่อุ้ยแจ่วผู้ใดเฮ็ดวะ
อื้อหือ
แจ่วผู้ใดเฮ็ดวะคือเป็นตาเสียบแท้วะ
สมปากเลย
น้ำลายไหล
อุ้ยแจ่วผู้ใดเฮ็ดวะพี่เป็นตาเสียบแท้อุ้ย
เมื่อวานกินมะขวาบ่ได้เบ้งเว้ยเด็กมา
หือ ผู้ใดเฮ็ดวะเอาน้ำตาลมาใส่ไง
ดีหลาย อุ้ยเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ยแก้วไหม
บีอยู่
คนแห้งไหม
ไก่ห้างก็ห้องก็กุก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 นะครับผมไก่ผักหอมนะครับผักหยังก็
โอ้ยน้ำลายแตก
หอมบัวหอมบัว
ผักบัว
หอมบัวนะครับผมนะ
นี่พี่น้องเยี่ยมเยี่ยมๆเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
แซ่บๆน้ำกันดอก อืม
เอาละเอาน้ำตาลมาใส่อีกหน่อย
บุ้ยเว้าไทย
เค็มบ่อยไปเอาไก่กูเป็นหยังวะ
ขี้ไข่
ไก่ตายหรือบ่ไก่ไข่นะครับ พี่น้องเบิ่งผมทุ่งน้ำตาลนะ
อยู่ดงอยู่ป่า
คือเก่าไก่ไข่แบบนี้อะไรพี่น้องพอบ่
ว่า
ไก่ไข่ก็ก๊อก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 มันวะ
อ๋อ ดีดีดี ดี
อืม
นี่บ่
ดีดี
บุย
ดูความเยี่ยม
บุยรถคันหายมันดังแห้ง
บ้าแสบปานต้น
โอ้เป็นรูปตัวโออีก
นี่
เขาเอ็นมาจากไหนก่อนพี่วินกว่าอันกันแคปชั่นเนี่ยครับอืมกลมๆนี่วะ
ฮะ อันกลมๆ
อืม
อันกลมๆ
กลมๆเขาเรียกว่าโดนัท
อืม
เออ
อืม
อืม
เขาว่าจากไหนวะ จือไม่ได้ครับ หัวบริเวณแห้งช่วงนี้
ย่อลงอีกแหน่มันกลายกล้องถึงวะ
สูงไหมจั่งใด
แสบเลยพี่น้อง
บุ้ยใส่เบิดบุ้ย
โอ้เสียง
ว่ามันสิใส่เบิดมันเหลือเฟียงหนึ่ง
อืม
โอ้
ว่าอยู่คนคือกินบ่แซ่บปานใดวะสิ่งที่ขาดบ่ได้นะครับผม
บ่จงเด้อคำเดียวแล้วเดะนี่
signature ของเรานะครับผมอุ้ยเอาไกลๆก่อนมาก่อนนะอู้สั่นแห้งแซงสั่นแห้งพี่น้อง
คำเดียวครับพี่น้องคำเดียว
นิ้วมันนิ้วมันปุ่มปุ่มพี่น้องเอ้ยนิ้วนิ้วปุ่มแห้งไรบุย
อืม
บุยแต่งัวยำหยางบ่ดังอะไรดิพี่น้องเอ้ยนี่นะครับ
อ่า
แล้วผมว่าให้เบรกดอกแนวกินสมแสบ
แซ่บแรงแท้วะ
ปั้นโบกนะครับ
มันบอก เออกุ๊กกุ๊กกุ๊กขอน้ำนะครับน้ำนะใบพี่น้องลองกินน้ำแล้วจวดเหลือเกิน
ยกอีก
นี่ครับ กินเดี๋ยวกินปลาแดงครับพี่น้องคนเมืองนะ
หือ
สีกสีกสีก
เขาจะกินยังไงคนคนอีสานกินในเพิ่นเมืองนะ
อุ้ยเราเกิดอยู่เกาหลีพู้นเดะ
อือหือ
นี่นะครับ พี่น้องผักบัวนะครับ ตกมา ดู กินแล้วเราต้องกับแก้ม
นั่นแหละ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ปลาแดกเรื่องให้โตเลย
ใส่เป็นตัวเลยก่อนนอนยังถึง
อืม
มาสั่นแรงแท้
วันนี้กูจะ <laughs> วันนี้กูจะเกิด กูต้องเกิดวันนี้เด้อ
เกิดเกิดเกิด วันนี้กูจะเกิดกูต้องเกิดให้ได้
อืม วันนี้กูจะเกิด
มาสั่นเด้อ
โอ้ย หายากแรงแท้เว้ยปลาแดก
วันนี้กูต้องเกิดให้ได้
กลัวมันงุ่มอยู่ในหนอง
นี่เอ้ยขี่มันมาแล้วโอ้ยให้พี่น้องมึงเนี่ย
เอาเอาเอาไปหน่อยเบอร์ใกล้ใกล้ใกล้
ปลาแดกเป็นโตได้พี่น้องเอ้ย
ใกล้ใกล้ใกล้
ไผที่คักทอก้อนอมือนี่
อู้ยย่อย
นั่งอยู่เป็กนี่เนี่ยมึงนี่มันกินแล้วนะเขาไปใกล้ใกล้ใกล้
เอาไปใกล้ๆให้พี่น้องมึงเนี่ย
อุ
บู๊มันสั่นแรงสิพี่น้องเอา
้ยมือก็ได้
สั่นเนี่ย
จัดจัดใช่โบกโบกดึงนี่
อืม
อืม
อย่าบอกคือเขาเราเราลองเราลองบอกว่าอร่อยหกสิบหกสิบมาเลยบอกว่าแล้วดีบ่
อืม
แล้วดีบ่เนี่ย
อืม
อืม
แซ่บอยู่
มามาแซ่บๆกินสมพี่น้อง
มามาหลวงพี่มามา
วันโบก
วันโบก
มา
จวดเข้าไป จวดเข้าไป
บุ้ย
โอ้ย
มีคนยางเข้ามานิดหน่อย
ห่วยถือผ้ามาพร้อมบัดนี้
สวัสดีมึงถ่ายคลิปบ่อยู่นี่
อืม
ถ่ายคลิปไว้พี่
ที่ผ่ามาซะอีก
มาขอจะโบกนะขอจะโบกนะ
โอ้ยบอกบอกไปไง
มามากินเหล้าน้ำดิดินี่
โอ้
เอาคำหนึ่งกัน
เพชรกูถ่ายได้สั่น
หึ แม่นบ่
อุ
อ้
ยเอาสั่นน่ะ
ื ม
อูมามิ
อูมามิ
คันสิบ่คันสิบ่ลิ้นให้ก็จักจั่งใดเว้ย
อืม
อืม
ได้ย้านบ่โลเอาเหล้ามาเปียกกันแหน่ว่าซั่น
อืม
อู้ย
บ่ผ่านเนี่ยเปียมาเว้ย หมูค้ากินเอา
อืม
หากินวัดปี
ชื่อว่างได้ก่อนชื่อว่าชื่อว่างได้ก่อนนะครับ
อร่อย
โอ้สวัสดีครับ
อืม
ผมปันโลครับ
ด
คือเก่านั่นล่ะ
ี
ว่ามันว่าละบ่
มาจะใส่ก่อนมาใส่ก่อนมาใส่ก่อน
อ๋อล่ะ
มาแต่ว่าสิไปฟันก็กล้วยนะ
ฟังลงไปใกล้บ่ลูกพี่
อืม
เห็นคนหลายๆเลยงานเขามาสิหรอกว่ะ
อ๋อมันจะเป็กเสียงสีดีเนาะ
ว้าวคือ
ไปละบัน
บอกคือเว้ยสร้างแก้ว
มาพี่น้อง ว้าวคือเว้ย อืม
จักเปียกว่าแต่ว่าถือผ้ามานำแต่ย้านบ่โลเว้ย
อืม
สิบ่ให้บ่ได้เด้เนาะ
บ่ให้กูได้
เด้อพี่น้องสิพาให้เบิ่ง
ผ้าก็ยังได้ผ้าเข้าขี้สนิม
บ่ต้นได้ฉีดวัคซีนเด้เนาะ
อื้อถึกน้อยๆก็ตาย
นี่ครับพี่น้อง มามามานอนนอน
อ่า
มาเข้ามาอืม
อันตราย
เข้ามาพี่ข้างหลังพี่
บัวสีฟิล์ม
มาบ่เข้ามาข้างหลังพี่
อืม
สกบลงกบลงสวัสดีเพิ่นข้างหลังข้างกลางๆเออ
สวัสดีครับ
ผู้ใดนี่เอาไปนี่
ห่วย
ยักษ์
เขายิงกันแล้วนี่
อีหลีอีเลี้ยงดองพี่น้องเลี้ยงสะอื่นธรรมดาล่ะเลี้ยงสะอื่น
โอ้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อีกเด้
อย่าเพิ่งห่วย
แม่
นั่นแล้วกันเลี้ยงสะอื่นนะให้เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงสะอื่นไปก่อน
แนะนำ แนะนำตัวซะก่อน
มือถือเลย
แนะนำตัวแล้วกัน
แนะนำตัวซะก่อนได้โลมายิ้มยังไงนี่
ผมลูกปีเตอร์ครับก็ว่าดิ
อืม
จักดิ
ผมสอหูครับ
กิติใส่รูป
เอาเลยเลย
ผมสวหูครับ
เอากินกินกินเบิ้งเอาคำยัง
เอา
เอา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 ข้ามมันยังไงเด้อ
ไงคำยังไง
โอ้ยมาเบ็ดตัวหำ
กลมลง กลมลงจังหน่อย
ลามไปจวด
บ
ตัวุ
ย
ละ
ตัว
บุยเอาไปแดกไปแดกกันเนี่ยสวยตัวเอาไปแดกกันเนี่ย
โอ้โอ้
มันจะฆ่าเขียวนะ
อันละอันละ
ใช่ละ
ตัวเอาที่ล่ะ
อุ้ยบวงบวงบวง
มึงเก็บคำใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวไปแดกไว้ก่อน
ว้าจำละ
กลมลงสักหน่อย
อุ้ยคำเดียวมุม
เป็นยังกินเงือ แล้วลิ้นมันซะก่อน
อุ้ยเฮีย
โอ้ยมันแก่
แล้วลิ้นมันแขะเลย
แก่บ่ไม่เรียน
เออว่ะเอาแขะไม่ลิ้นบ่พี่
แก่บ่ไม่เรียน
เอาเอาแขกมันมีดินเนี่ย
นี่น่ะ
อืมดีแล้วเนาะลิ้นยาวๆเนาะมันเขียลิ้นยาวๆน่ะ
เป็นหยัง
หืมน้องมันน้องมันมีลิ้นบ่วะ
มีขนาด
อืมนี่อยู่
ตัวเหมีลิ้นบ่พี่
มีมีมี
ทีนี้มันความคมจังหวะไหนนะ
หืม
ความคม
อืมนี่มันก็คมพ่อแล้วคมบ่พ่อบ่นี่
จี
ขอคำคมคำสุด
เออกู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 เอาไอ้ความคมแน่นี่บักม่วงนี่บักม่วง
โอ้ย อืมบ่มีหรอกม่วงบ่บ่ทันได้คิดมา
บ่
เอ้ย
ตัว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 ใดตัวใดคิดมาสั่น
เว้าใส่หน้า นี่อาจจะรอไม่เท่าเขานะครับ แต่ว่าเราเท่านี่
เฮ้ยเมื่อวานรอแล้วเมื่อวานนี่เมื่อ
เนื้อ
อ้า
วานรอแล้วเอาไหมเอาไหม
เอาไหมเอาไหม
มันมีมันมีอันเดียวมันมีอันเดียว
เอาไหมเอาไหม
อันใหม่เอาไหมกันนึงเนี่ยเอาเอาอันใหม่อันใหม่
อืม
อันใหม่
บื้อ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 
มืออันนี้มือ
เบือันเดี๋ยวเบื่อซะก่อนสินะสมองมาทำงาน
คว้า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 ผมเนี่ย
จักเหลียว
เออนี่ได้ อันนี้ได้ อันนี้
จักเลี้ยวอีก
อัน อันนี้ห้าอยู่
เออเอากูไม่มึงเริ่มหันเนาะ
อืม
เออ
หัวไหมหัวไหม
อืม
อืม
จะดอกว่า
อุ้ยสนดอกฟ้าความ
สอผมนี่ บอกเขาไปว่าสอขี่ของบ้านมันน่ะเอาบอกแล้วบอกคุณมือนี่
อืม
เออตะกี้อันมันไงเนาะ
คุณเอาออกส่งทั้งขุนส่งทั้งไต่
ไหวซ้ำอยู่กล้วยแล้วตะกี้
เสียงมันตัวนี้ต่ออยู่ปาก
อุ้ยเสน่ห์กับเสน่ห์แห้งโพดซ้ำสิใหญ่อั่นกะวันเศร้าอั่น
ตัวนี้ ทำกตีมันจังเนาะ
กะวันยี่สิบมันซ้ำโจกเราหมดเลย
ห่วย
บอกมาลำไย
ไงมันจะไม่ได้ก้มหนายังวะมันใหญ่
กินปลาแดกให้เบิ่งตอนนี้ไว้ไว้ตอนสุดท้ายนี่
มันจะฆ่าเขียวนี่นี่นี่
ไปไว้เออหั่นละเฮ็ดให้พี่น้องกันเบิ่ง
บ้าจ้ะ
จับ
วายะ
จัดไปเนี่ยมันสิเหี่ยโว้ยบอกกูขี่เอ้ย
นี่ดิ อุ๊ย
ใกล้ๆไป
กระโดดอื้อหือ
อื้อหือยังว่าอยู่
บุ้ย ขี่ก็ดิซะหน่อยว่าบอกว่าดูบอกว่าว่าว่าคนว่า
บายอะ แซ่บ
บอกว่าเออขี่
อืม
จัดดูอ๋อสองตอนนึงถ่ายเอา
เอาเอาปิดคลิปได้บัด
อืม
สิบสาม
มาสา
สิบสามนาทีแล้ว
ฮะ
มาสาแท้
กูละ
หมักม่วง
มันจะหารอหาเห็ด
ว่ามันทอดมากรอบพะโล้พะงาน
อ่าแซ่บแซ่บแซ่บมึง
เอาประเดี๋ยวอีกดู
นี่ดิกำลังเอา
ไปใกล้เบิ่งใกล้ใกล้ก็หันใกล้ก็หัน
ว้า
อุ้ยอย่าปล่อยอย่าปล่อย
ทำยังไงทำยังไง
อย่าปล่อย
อุ้ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปตรงกันเดี๋ยวเดี๋ยวไปตรงกันให้กล้องมันเบิ่งพี่กล้องก็ได้พี่
นี่ครับโอ้ ย
เอาเอาแบบยันยันยันนะปล่อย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 จงไว้แต่หางมันนะ
อืม
อุ้ยดูดออกไปว่า
ปล่อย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 หัวมันลงไหมจับจับจับแต่หางหน่อยไหม
เงินทางไหนบาทมันบ่ลง
ตกเป๊ะอะ
เออจับจับ
เข้าตาได้ดิ
เอออันละ
นี
กบลงกบ
เกี่ยวของตาเนาะ
่
ลงกบลงตัดไปบัดนี่
ดึก
ว้าย
อื ม
อร่อย
บอกว่าดูทางใดบัดนี้
อร่อย อร่อย
อืมมันไม่แซ่บ
ยังก่อนบ่
เป็นยังไงลงไป
มันจะแซ่บอยู่หนนะ
นี่
อะไรของมัน
เบิด
เบิร์ด ลุก Channel
อ่าครับผมพี่น้องข้ามมือถ่ายเอาพี่ข้ามมือถ่ายพี่
พอแล้วดิเฮา
บ่
หาเนี่ยมาลองเลย
ข้าแต่ว่าไว้ตัวเฮาดึกไปจังเลยคำล่ะ
รู้สึกเครียดเขียว
นี่นะไพ่มันนี่กินกับไปห้ากินนะครับผมนี่ป่าน้ำบาดมันนี่หรอก
ในบ้านมันมีดิ
อืม
หากินยาก
จำนวนคนป่าคนดงเอาหาเอามาไปเลย
อืม อืม
มันต้องใช้น้ำพื้นที่
จังได เสียบอยู่ปะ
อืมครับ
บุยบุย
ดี
บู๊พุ่นนะ
มันก็กินตอนที่สองไงเนี่ย <laughs> ไปเจอที่
อืม
มีแต่ห้าว
จะดังวะมีแต่ดังเบาเพราะเรานั่งใส่อยู่บุยบุยอยู่
เออ เพราะมันมีแต่ข่อยกับเจ้าอยู่ดีดอ
บอกให้
ดอแล้วก็อีกตอนก็นะ
ผลงานเพลงให้บอกคนนะ
ครับผม ขออนุญาตฝากผลงานเพลงนะครับช่วงท้ายนะครับผม
อืม
อีกประมาณไปปลายๆเดือนนี้นะครับ ผมสิมีการถ่าย MV เพลงไม่ล่าสุดของผมเองนะครับ ผมพระเอก MV ก็เป็นบักสีแทดนะครับ ผมหรือทีมงานของเราเองนะฮะเป็นเพลงใหม่ล่าสุดครับผมเป็นเพลงที่มีชื่อว่านักกว่าที่ไอายเคยเห็นกับฝากรอติดตามฝาก FC ทุกท่านรอติดตามด้วยแล้วกันครับผมผลงานครับผม
โปรโมทจักหน่อย
โปรโมทจักหน่อยนะครับเนาะท่านที่สิโปรโมทต้นคลิปผู้นี้
อืม
อืมปิดท้ายปิดท้ายเขาจะ
คุณบ่พอ
คือบ่พออ้าวคลิปหน้าจังว่ากันไหม
กิด
กำลังที่มีขอขอคำว่าสวัสดีครับนะผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe นำนะครับ
กีดิงกีดิงกีดิง
อืมกระดิ่งกระดิ่ง
กดนี่
วันนี้สำหรับพวกเราก็ขอเข้าคำว่า สวัสดีคร
อะไรครับ
ับเจอกันคลิปหน้าครับ let's go.